กูจมน้ำกูกูเป็นปลาโลมาเลิกไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยอยากเห็นปลาโลมาพี่เดียจังเลย
นี่ มารีมีตลับแม็กห้าสิบมารีมีกระสุนกี่นัด
เหี้ยแม่ง
ยิงไปแล้วห้าสิบเลยกี่นัด
จงหาค่าเองในตลับแม็กห้าสิบ
เหี้ย หาเองเกิดสัตว์ กูเติมกูเติมไม่ได้ไหมอ่ะ
เอาเปาชี้อยู่ตรงนี้ไง
เออเหี้ยเปาชีนี่ไงเดี๋ยวใช่ไหม
เอาเดี๋ยววาสนาเดียวกันแล้ว
ในที่สุดของใครอ่ะ
เออแล้วกูเอาแล้วกูอยู่ทีมใครเนี่ย
ยิงแม่งไอ้เหี้ย อยู่กับใครเนี่ย
เอาเว้ย
ไอ้นี่อยู่
ควายเอ้ย
โอ้เหี้ยอะไรนี่
ไม่มึงไม่เจ็บมันเหรอมันมีคนยิงตูดมันนั่นเมื่อกี้ มันกระโดดข้ามหัวมันไปยิงตูดมันนั่นมันยิงมันคุยคนยิงตูดมาคืน นี่ไม่ใช่ปืนหรอกอะ
ยิงตูดสัตว์
จมจมน้ำกูกูเป็นปลาโลมาเลิกไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยอยากเห็นปลาโลมาพี่เดียจังเลย
นี่
ว้าวไอ้ใครยิงกูใครยิงกูเหี้ย
กูตายกูตายกูตาย เป๋เป๋เลยไปไม่เป็นเลยที่ยังเห็นปลาโลมา
นิ่ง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 หันหลังหน่อยหันหลังหน่อย
อะไร ไม่ไม่ ไม่
หลังหักหลังหลับตาอ้าปาก
หันหลังภูเขา
มึงอะ เหี้ยอะไรวะ
หันหลังภูเขาเป็นจังหวะ
เฮ้ยไอ้ตั้งเลยโดนละ
เออเดี๋ยวกูลอยนะไอ้ เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปจุดพิเศษป่ะ
ฮะทำไมฮะ
พาไปที่พาไปที่
ระวังเดียระวังเดียมันลากมันถอนเกงระวังเด้อ
ว่าจะทำไมยุ่งเดียวพากูไปห้องปิดตายอย่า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 
ไอ้เหี้ย
เล่นให้เล่นเกมหลังๆเลย
เรื่องนี้เหรอเรื่องนี้เหรอได้เรื่องนี้เหรอได้
ไม่เล่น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 
เรื่องนี้เหรอเรื่องนี้
ไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่นไม่เล่น
ไม่แฮชแท็ก
ไม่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 
ไอ้แย่แบบ
ไม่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 
ผมกินแบบไก่ผมดิ
วู้วู้วู้
ว้าว
วู้วู้วู้
ยิงกันอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่บอกครับไม่บอกครับ
มันหันหน้ามาแม่ง มันเป็นเมล็ดทานตะวันพ่นใส่กูอะ
โอ
อ้าว้
เฮ้ย อยู่ตรงนี้ตั้งนานไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันดับนี้ละ
ผมเล่นแต่อะไรเลย ยิงสไนจัง
อย่าเราหล่อยเมื่อกี้นี่ดีกว่าแต่มันก็วิ่งมาช่วยกู เฮ้ยแม่งมันไม่วิ่งมามันวิ่งกลับมันวิ่งกลับว่ะมันไม่วิ่งมา
จริงหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยมีคนขึ้นมา
เฮีย บุกแม่ง มึงวิ่งกลับไปเฮียมึงไม่วิ่งมาเฮีย บุกแม่ง
พอรู้ปุ๊บไม่มูนวอล์กเลยเอ้ยสวัสดีอ้าว
เอ๊ะ
ดำดำดำหลังไม่ดำ
กูโดนจับ
ร้อย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนกัน อยู่ไส
มามามามึงอยู่ไหน
อยู่ไสอยู่ไส
อยู่อีสานร้อยเอ็ด
อยู่ร้อยเอ็ดบ่
แมน
โอ้ ว้าวกูโดนแล้ว โอ้
โอ้
เฮียตาย
ปืนที่
ดีนะยังหายใจอยู่
นี่นะ หรือเกือบลืมหายใจแล้ว
ไอ้เฮียมันปอดหายไปรอบนึงไอ้สัส
โลกไป เจอมึงแล้ว
เอ้ย
ไม่ได้หรอกก็ต้องเอาจักรยานมาปั่นใส่ไหม
จักรยานโอ้
จักรยานมันปั่นใส่ไอ้เฮีย ไอ้สัตว์ กูมามามาดิเดียวกูอยากโดนจักรยานมึงเข้าตายจะผ่ายเอากูมาดิเฮีย
ไอ้อย่างนี้มันต้องอย่างนี้
เอาโยนใส่
เฮีย เอาจักรยานมาทับกูดิ
อ๋อเพื่อนมึง ไม่ทันได้ไปไหนเลยเพื่อนมึงรอเก็บกูก่อน
อยู่ไหนกันครับพี่
กูโดนในหัวที่กูยิงใส่
สะสมกองกำลังอยู่หรอ
เออ
ว่าแล้วไงสัตว์ว่าแล้วไงไปแล้วไปแล้ววู้กูอันติเมนิกกูวิ่งเดี๋ยววิ่งมาเพื่อนอ่าไปเรียบร้อยให้เพื่อนรับตีน
ไอ้ปืนมันแรงจังวะ
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
นี่กูยิง
โอ้โห นัดละสิบดาเมจขี้หมาแห้งมาก
เดี๋ยวเป็นชิมาเอง
ไอ้เหี้ยนี่แม่งก็สไลด์ยิงกูไปแล้ว
ไอ้นี่คือเพิ่งตายคุยกันไปคุยคุยกันเยอะเพิ่งตาย
เหี้ย
ดาเมจไม่ขี้หมาแห้งจริงนะนัดละสิบอะ
เอาเม็ดชิมาเองนี่ กรอบละแบบแบบเอาตีนไปสะกิดกรอบๆเลยป่ะ
คุบแม่นแล้วว่า นี่คือไหนปะ ขอเบิ้ล เพื่อน
ว้าว
มันอยู่ตรงกลางไง
มึงโหด
ว้าว ว้าว
เพื่อน
ว้าว
เพื่อนโคตรโหดเลยตามกูไปไหนไม่ได้เพื่อนเอาสไลด์ยิง มีแค่เพื่อนแล้วว่ามันโดนกูเบิ้ล
ไอ้เกียร์ตังอะคนนึงอะมันเอาสไนเล็งกูเมื่อกี้นี่
เอาที่หัวไอ้เหี้ยเน้น
ข้างในมันยิงนัดเดียวตายหมดเลยเหรอ
โดนสไลด์สองตัวตายเลย ไม่ได้หาถึงตัวนี้สักทีโดนเพื่อนมันดัก
เอาละกูก็วิ่งไปหาเพื่อนละเอาละงั้นละ
ซีเออแล้วก็เมาส์สองอย่างนั้นนะ
อืม แสบแสบแสบ ว้าวว้าว
ไม่ได้จะไปไหน
อืมแตกไอ้โลนไอ้โลนเหลือง ว้าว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  เฮีย
นี่หัวสไนอีกแล้ว
อยู่แต่ฐานแบบว่าไอ้นี้อะแต่ฐานไม่โผล่หัวมาเลยอ่ะ
ไปเจอแล้วไปเจอแล้ว
ว้าว อืม
อ๋อ
ไม่โผล่ออกมาเลยอ่ะ
เจออะไรเจออะไรเจออะไรโลนเจออะไร
ยังสมบัติชาติยังจับต้องไม่ได้อยู่ดี
อืมเฮ้ย ใครใครใครกล้าดี กล้าดียังไง ไอ้เหี้ยเสียงสะท้อนด้วย
โอ้ยเชีย ไม่เพื่อนมึงกับกูไม่ได้ยิงกันอะเพื่อนไม่ขัดตลอด
อืม
ไอหัวขาวมันเล่นสไนเดียไปจัดการแม่งนี้
อ้าวเหี้ยเพื่อน
ไหนหนาข่าววันไหนไอ้ล้น
เอาเอาเอายังไงมันเอาจักรยานมาเฟียงใส่กูเลยไง
โยมไปข้างหลังแล้วจักรยานทุบ
เหี้ยโดนจักรยานทุบตาย
ออกข่าวหน้าไหนหน้าวัด
เหี้ยโอ้โหนะวัน โอ้โหนะวันเลยเหรอ
อะไรก็อะไรง่ายครับจริงมันขอพอไป
อ๋อ เอาข่าวหน้าวัดวะ
ถ้าวัดไม่ใช่หน้า
ว้าวว้าวว้าว เฮียอะไรวะเฮียอะไรวะเนี่ยอ่ะ
เหี้ย
อ๋อรู้ละใครไอ้เกียตุงนี่เอง
กูเอง ตรงเองครับ
เฮ้ย
สมบัติชาติต่างเราจับต้องมันไม่ได้เลยเพื่อนไม่ปกป้องชิบหาย โอ้โหสามตัวยิงหนึ่งนัดสามตัวหัน
กูเจอนี่อีกแล้ว
นี่ก็อะไร
ไม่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 
ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
นี่ไหนนี่ไหนนี่ไหน
ไม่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 
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร วู
โอ้โหไม่ไม่ทันไม่
้ วู้อ่าฮะ
ถ้าพวกกูไม่ติดเล่นสไนด์ในฝั่งนี้
อะไรเล่นทำไมอ่ะ เล่นตั้งแต่แรกทำไมอ่ะ
มาซูมหัวคน
เอ้ยนี่แหละ
ไอ้ควายไอ้เหี้ยรู้รู้ไงไม่เท่ารู้งี้
ไอ้เหี้ยกูเอามายิงหัวคนเล่นนี่เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ยังไม่ทันได้ลองปืนเลยเว้ย อุทานเหมือนกันเด็ก โอ้ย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 จุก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 กว่านี้ก็โดนตอกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
จุกจะเอ๋
เอ้ย อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าจะกดซื้ออยู่กูไปกดเล่นโอ้พ่อมึง โอ้ใครอะ อืม
ตามใจเธอดู
โอ้ยเหี้ยเธอไม่ตอบว่าเธอตายแล้ว
เฮ้ย มี มีทีมเดียวกันหมดเลยไม่ใช่เหรอจะตีกันทำไมโอ้
ทำไมศัตรูมันล้อมกูหมดเลยวะ
กูก็อยากพูดเหมือนกันนะ
เหี้ยแม่งล้อมกู
มึงหายใจใส่กูก็ได้
เฮ้ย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  เอาไอ้เหี้ยแล้วกูจะ reload ทำเหี้ยอะไรกระสุนยังไม่ทันหมดเลยโอ้ยควาย อืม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 เต็มขบวนเลยน้อง
ทำอะไรทำอะไรนี่ ที่นี่ทำอะไร
เต็มขบวนเลยน้องเอ้ยเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อยเต็มขบวนเลยเต็มขบวนเลยโอ้อ้าวตายแล้ว
หมด
ยังไม่เจอกันเลยอ่ะ ขอแว้นหน่อย
ไอ้เหี้ยฝั่งขวาเต็มเลย
ปืนที่อะไรมันเนี่ย
ไอเดียไอ้เหี้ย
เออ
นี่เลยทำปืนสั้นที่สุด อ้าวไอ้เหี้ยขยับไม่ได้
สั้นจริง
อ๋อขยับได้ขยับได้ขยับได้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปืนสั้นๆเลยไอ้เป็นสว่าน
What the fuck
ทำไปทำมากลายเป็นสว่านนี้ปืน อ๋อ
ไอเดียไอ้เหี้ย
โอ้โห อยู่กันเป็นกองทัพเลยวิ่งละ
เอ้ย
ไม่ออกไม่ปล่อย
นี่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 
เฮ้ย
นี่
เป็นล้านเลยเป็นล้านเลย
มาเล่น
อ้าวไอ้เหี้ยเดียวอ้าวไอ้สัตว์
อ่ากูในร้านนะ
อ้าวอ้าวไอ้ล้น
กูในร้านหนึ่งให้
ไอ้เหี้ยแม่ง ตบหัวล้าน
หัวมึงกันร้าน
ล้านเหี้ยอะไรไม่ล้านครับกูหัวแสน
หัวถูก
ไม่สูงด้วยแสนแล้วด้วยเหี้ยสูงให้ก่อนไอ้สัตว์
เปลี่ยนได้หัวล้านไม่ได้แค่หัวแสน้
โอ เหี้ยแม่ง
หัวถูก
เฮ้ยมึงใครอะมึงใครอะมึงใครอะเฮ้ย
โอ้
เหี้ยคนเสือกไอ้สัตว์
อืม
สไนกูยิ่งวิ่งช้าๆอยู่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสไนกูอันเท่าบ้านไอ้เหี้ยเอาไว้ยิงรถถัง
ถ้ามึงใครวิ่งชาร์จมึงมึงก็ใช้โยนท็อปอะ
ไอ้เหี้ยถ้า ไอ้เหี้ยถ้ามึงตอบยิงพ่อมึงนี่ฮาเลยเว้ย ไอ้เหี้ยกูบอกเลยสไนกูอะไอ้เหี้ยน้ำปักแก่แม่งเอามายิงพ่อมึง
ไปทับพ่อมึงตาย หรือเปล่าสไนกูเนี่ยทับพ่อมึงตายหรือเปล่า
โอ้โห
ที่นี่อีกแกน่ารำคาญ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย อืมซ้ำซ้ำ เหี้ยเมาลางไม่ไปปิงมั้งไม่รู้
อะไรอะไรไปแทน
หำ
หยุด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 
ไอ้เหี้ย แล้วหำมาไงวะ
ไอ้ยไม่ไปเจอเพื่อนมึงอะเพื่อนมึง
นี่นี่ก่อนพ่อสั่งไว้
อ๋อ
ขยันตลบหลังขยันเกย์ให้ด้วย
อ๋อ อืมไม่ทันเดินพวกมึงอะไม่ทันเดินไอ้ควาย เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
สวัสดีจ้า
ไอ้เหี้ย โอ้จำสเกลกูด้วย
เรื่องซุ่มยิงอะบอดได้หมดหลอกได้หมดแหละหลอกตัวเองก็ได้
โหซุ่มไม่ โหจำสแกร์อัดหน้ากูเลยมันไม่ซุ่มยิงเลยไอ้เหี้ย
ว้าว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 
อะไรอะไร
ไอ้เหี้ยทำไมเกมนี้ไม่วิ่งไม่มีวิ่งถือระเบิดไว้สัตว์
มึงมาแอบเหี้ยตรงนี้
กูจะวิ่งกำระเบิดแล้วก็ วิ่งเข้าหาแม่ง
ไอ้เหี้ยเดียไปแอบเหี้ยนั่นมึงไปลุยสิวะ
ผมเป็น sniper ครับ sniper เก้ามม
เดี๋ยวไอ้พวกกองไอ้เหี้ยไปแกตีเลย
อืม
sniper เก้ามมทุกอย่างสามารถเป็น snipe ได้
รู้หรือเปล่าปืนทุกอย่างที่อยู่ในมือกูสามารถเป็น sniper ได้
ถ้าใจคุณแม่น
รวมถึงปากกาด้วย
วิ่ง
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้สัสไอ้เหี้ยนี่ขยันทำใช่ไหม
เฮียนเฮียน เฮียนเฮียนเฮียน ขึ้นบนลงล่าง
อืมผีหลอกผีหลอก
กูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงวะ
อืมผีหลอกว้าวว้าวว้าว
ไอ้เกียเป็นกองทัพเลยเพื่อนมึง
เฮียแม่งมาไอสัตว์เพื่อนกูมาเป็นกองทิพย์เว้ยเฮียไม่ใช่เพื่อนกูมาเป็นกองทัพ
บุหรี่นั่นน่ะ
กองทิพย์คืออะไรกองทิพย์อ่ะ
อะไรบุหรี่
บุหรี่บุหรี่
นี่ด้านหลังด้านหลังนิกหลังนิกหลัง
อ่ะอะไรอะไรอะไร
เสร็จกูแน่เสร็จอ้าย
เอา อุ้ย แตกเลย
ตอรี่ลอดไม่ใช่เมืองนี้เอาเมืองนี้ว่ะเอ้าเพื่อน
เอาอืมตายซะโดนโอยิงตายซะ
อันนี้มีคนแบกอยู่เหี้ยเราชนะแล้ว
อืมโดนโอโดนโอยิงตายซะมึงอะ ยิงเป็นล้านเลยเป็นล้านเลย กูยิงกดก่อนกูยิงกดก่อนกูไม่รู้ยิงโดนหรือเปล่ากูอ่ะอ่ะ
ตอรี่ลอด
หลังหลังหลัง
เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย กูเนี่ยศพแรกอะ ศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป ลงผิดคิดภาคภูมิใจ
ลง
ไอ้เหี้ย
ก่อนเดินมาถึงวันนี้
เอ๊ะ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 
ตึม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  สวยใครที่ใจเศร้าไม่หัก
ตัว ตัวพี่ชอบ ตัวตัวพี่ชอบทานตับหวานส่วนตัวนี้แล้วชอบทานตับไทย ไม่เอาไม่เอาพี่สมบัติคนใส่
ถ้ามันตับแล้วพี่ยอมตายถ้ามันตับแล้วพี่ยอมตาย
ส่วนเด้ยตับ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 
ตับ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 
เดี๋ยวสองฝ่ายกำลังประจันหน้ากันแล้วร้องเพลงยิงกันนะอ้าย
สองฝ่ายกำลังกินตับแข่งกัน
ตัวตับ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่
เอยโยเอยโย
ไหนวะไปไหนหมดวะเอา
โอ้
โอ้ว้าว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 
What the fucking ไอเดียโดนกูไปสองหัวแล้วเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยหัวล่างหรือหัวบน
หมด
หัวล่าง
เฮ้ย
มันเลยไม่ใช่ละ
เฮ้ย เฮ้ยตังหัวล่างหรือหัวบนตัง
หัวล่างครับพี่
เฮ้ยหัวล่างเลยเหรอ
ติดมันนัก
เอ้ย